มีคอมเมนต์ถามมาว่าคีย์บอร์ด scan rate หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค กับ สองร้อยห้าสิบหก เค มันรู้สึกต่างกันไหมกูตอบเลยว่าเฮ้แทบไม่ต่างเลยมึงรู้สึกไม่ได้หรอก อ้าวอยากรู้เหรอ่ะทำไมถึงไม่ต่าง คืองี้ต้องอธิบาย scan rate กับ polling rate ก่อน เดี๋ยวกูอธิบายง่ายๆ scan rate เนี่ยคือ พี ซี บี ในคีย์บอร์ดคุยกับสวิตช์ในคีย์บอร์ดมึงก่อน มันก็ถามกันว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันกดยังวะเราก็ตอบ เออ กดแล้ว ลึกแค่ไหนอ่ะ อ๋อ กดแล้วลึก สอง มิล อะไรก็ว่ากันไป scan rate แปด เค คือมันถามกัน แปดพัน ครั้งใน หนึ่ง วิ scan rate สิบหก เค ก็คือมันถามกัน หมื่นหกพัน ครั้งใน หนึ่ง วิ อะไรก็ว่ากันไป polling rate เนี่ยคือคอมมึงเนี่ยไปคุยกับคีย์บอร์ดอีกที ก็คือคอมมึงไปถามคีย์บอร์ดมึง ซึ่งคีย์บอร์ดปัจจุบันเนี่ยก็เป็น หนึ่ง เค polling rate ก็คือเท่ากับว่ามันถาม หนึ่งพัน ครั้งใน หนึ่ง วิ มันก็แบบถามคอมว่า เอ้ยมันกดยังวะ ยัง แล้วตอนนี้กดยัง ยัง แล้วตอนเนี้ยเอ้ยมันกดแล้ว คือมันก็คุยกันเป็นทอดๆคือคีย์บอร์ดคุยกันเองก่อน หลังจากนั้นคอมมึงค่อยไปถามคีย์บอร์ดมึงว่ามันกดยังวะ scan rate คือคีย์บอร์ดคุยกันเอง polling rate คือคอมไปถามคีย์บอร์ด นั่นแหละ scan rate กับ polling rate ในทางทฤษฎีแล้ว scan rate สูงกว่าก็แปลว่าดีกว่า แต่ด้วยหลายๆปัจจัยเนี่ยทำให้แม่งเป็นแค่คำพูดการตลาด เพราะคีย์บอร์ดบางตัวเนี่ย scan rate สูงสัสๆแต่ก็ยังแพ้คีย์บอร์ด scan rate ต่ำกว่า อันนี้มึงดู มึงเห็นป่ะหัวตาราง scan rate แปด เค สิบหก เค ตอบสนองต่ำกว่าหนึ่ง millisec ทั้งนั้น แล้วดูนี่กลางตารางล่างตารางเฮีย scan rate หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค สองร้อยห้าสิบหก เค คือมันก็มีปัจจัยอื่นด้วย เช่นเฟิร์มแวร์คุณภาพสวิตช์และอื่นๆทำให้เวลาผลิตออกมาจริงแล้วเนี่ยผลเลยออกเป็นแบบนี้ แล้วถามว่ามันรู้สึกต่างกันไหม รู้สึกไม่ได้หรอก เพราะไม่มีทางที่มึงจะตอบสนองเร็วขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ย scan rate สูงกว่าไม่ได้แปลว่าดีกว่า แต่ถ้ามึงเห็นตัวเลขแล้วอุ่นใจก็ซื้อเหอะตังค์มึงไม่ใช่ตังค์กู